ไพ่ขอเล่าเรื่องดวงประจำวันที่สามมกราคม วันนี้นะ คือเขามาบอกว่ายังไงคุณก็ยังคงต้องพยายามต่อไป เออพยายามในสิ่งที่คุณมองแล้วว่า เอออยากจะทำอยากจะมีอยากจะไขว่คว้าเนี่ยความมั่นคงอะไรต่างๆเนาะมันอาจจะมีความมีความเหนื่อยมีความหนักมากแต่คุณก็ยังยืนหยัดอยู่ได้ คุณจะมีความคิดที่ดีสว่างไสวแบบวันนี้แบบสมมติเริ่มงานหรือทำงานอะไรอ่ะ จะคิดออกอ่ะจะ อืมแก้ปัญหาได้ผ่านไปได้ด้วยดีทุกอย่างเนาะ จะได้รับความช่วยเหลือด้วยจาก เอ่ออาจจะเป็นผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าคนที่มีอายุมากกว่าคุณ จะได้รับความเมตตาอย่างดีเนาะ วันนี้ จนคุณเนี่ยอืมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รู้ได้รู้ตัวเองพยายามจะรู้ตัวเองมาสามารถเป็น คำว่า the world ก็คือแบบเป็นทุกอย่างให้ตัวเองได้หรือ เออทำงานได้มากกว่าที่คิด หรือว่ามีความสุขได้มากกว่าที่คิดนะคุณมีพลังความสดใสโปรดใช้ความสดใสของคุณ ในการทำทุกสิ่งทุกอย่างแต่ไม่ใช่แบบเออนั่งหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ดูเอาความเหมาะสมแต่ มันจะมีความสดใสบางอย่างที่อยู่ในตัวคุณนะเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นหรืออย่างที่แฮปปี้เคยบอกว่า คิดดีทำดีพูดดีไม่เบียดเบียนใครและทำอะไรอีกคือยิ้มกับตัวเองใช่ไหม ให้กำลังใจกับตัวเองเหนื่อยก็ไปพักผ่อน หรือหาอะไรที่เออทำให้มันจรรโลงใจเนาะ หรือเพียงแค่เอานั่งมองธรรมชาติหายใจเข้าออกลึกๆวันนี้เริ่มต้นวันใหม่ที่ดีเนาะบางคนก็เปิดงานแล้วหรือทำอะไรแล้วก็ เต็มที่นะคะเนี่ยพยายามต่อไป มันจะเห็นผลที่สว่างสดใสและดีนะ อาจจะไม่ใช่วันนี้แต่ว่ามันจะเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยพอเราคิดแล้วมันใช่หรือมันดีขึ้นเนาะ วันนี้แฮปปี้ก็ขอให้ทุกคนพบแต่ความดีมีแต่ความสุขนะคะสวัสดีค่ะ